สวัสดีค่ะ วันนี้ Magrood จะมาไลฟ์ประกาศจากทางการให้ฟังนะคะ แต่ว่าจะโฟกัสไปที่การเรียนภาษานะคะ แล้วก็ถ้าได้ความรู้จากประกาศนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ แต่โฟกัสหลักๆจะอยู่ที่การเรียนภาษานะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่สนใจเรียนภาษาสวีเดน แล้วก็คนที่สนใจเรื่องใบขับขี่สวีเดน ระหว่างนี้ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแชร์ ใครที่อยู่ก็ทักทายได้ แล้วใครอยากจะไปดูประกาศต้นฉบับก็ไปดูได้ของ Polisen Polisen นะคะ หรือ Transportstyrelsen ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยว Magrood ขออนุญาตแชร์ไปห้องใบขับขี่แล้วก็ห้องภาษาขอแชร์ สี่ ห้องนะคะ ระหว่างนี้แชร์กันไปได้นะคะ ถ้าคิดว่า คนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนของเราที่จะเห็นไลฟ์นี้ จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เนาะ โอเค ตืดตืดแชร์ไปที่หนึ่งนะคะ ไลฟ์นี้จะโฟกัสเรื่องภาษานะคะ ประเด็นเรื่องภาษากำลังสนุกค่ะกำลังสนุกกับภาษา โอเค ต่อไปห้อง วี ไอ พี แล้ว แล้วก็ไปห้อง ใบขับขี่ด้วยละกัน ใบขับขี่สวีเดน แล้วขอไปห้องภาษาอีก อืม เดี๋ยวไปห้องภาษาด้วยนะคะ สักครู่ค่ะ ระหว่างนี้แชร์แชร์กันได้นะคะ อ่า โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ทักทายกันค่ะ ขอบคุณที่ทักทายกันนะคะ ใครที่อยู่ทักทายกันได้นะคะ ตืดตืดตืดโอเค เรียบร้อยค่ะ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะว่าไลฟ์นี้จะโฟกัสเรื่องภาษานะคะ มีคนถามมาว่ามีสอนแปลไหม ไม่มีนะคะ ถ้าใครอยากจะแปลได้ก็ต้องฝึกฝน คือต้องได้ได้สองภาษาที่เราต้องการจะแปลนะคะ ได้สองภาษาแล้วมาฝึกเทคนิคการแปลการจับคู่กัน แล้วอย่างหนึ่งที่จะทำได้นะคะ ก็คือดูที่คนอื่นเขาแปลกันนะคะ น้องแอมขยันแปลมากนะคะ ติดตามเพจของน้องแอมไว้นะคะ Swedish Swedish for Thai นะคะ เขาขยันแปลมาก ดูเทคนิคการแปลจากน้องได้ห้องของพี่ติ๊ก ภาษาสวีเดนวันละคำพี่ติ๊กเขาก็ขยันแปลนะคะ ติดตามได้ ส่วนของ Magrood เนี่ยนะคะ จะมากระปิบกระปรอยนะคะ โอเคนะคะ อ่ะมาดูค่ะ เทคนิคถ้าเราอยากจะแปลนะคะ ก็ต้องดูจากคนอื่นที่เขาแปล ดูเป็นแบบอย่างนะคะ เหมือนเด็กอยากจะพูดภาษาไทยเขาก็ดูพ่อดูแม่ฟังพ่อฟังแม่พูดภาษาไทยเขาก็ได้เองเนาะโอเค Transportstyrelsen นะคะ มาจากคำว่า เน้นอันนี้เน้นเรื่องภาษานะคะ ส่วนข้อมูลที่ได้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ trans Transportstyrelsen นะคะ มาจากคำว่า transport ที่แปลว่าการขนส่ง styrelse styrelse แปลว่าคณะกรรมการนะคะ Transportstyrelsen แปลว่าคณะกรรมการการขนส่งนะคะ จะสังเกตว่าหน่วยงานราชการเนี่ยนะคะ หน่วยงานราชการ เขาจะเป็น bestämd form เสมอ Transportstyrelsen Polisen Polisen นะคะ การออกเสียง Polisen Polisen โอเคนะคะ หน่วยงานราชการจะเป็น bestämd form เสมอ เห็นอะไรอีกอ่าเช่น Polisen ตำรวจเนาะ Arbetsförmedlingen เป็น bestämd form อีกแล้วนะคะ แปลว่าสำนักงานจัดหางานนะคะ โอเคนะ นี่ โอเคนะ ที่ไปสัมมนาเรือปีที่แล้วนะคะ น้องเจบอกว่า Apoteket เนี่ยเมื่อเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะคะเขาเมื่อก่อนเนี่ย Apoteket เป็นรัฐวิสาหกิจเนาะแล้วทีนี้เขาเปิดเสรีเขาก็ให้บริษัทเอกชนมามาทำกิจการเปิดร้านขายยาได้นะคะ แต่จะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ทำให้เราทราบว่าเขาเป็นของหลวง เพราะเขาชื่อว่า Apoteket Apoteket นะคะโอเค อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ จุดแรก เวลาจะเขียนภาษาสวีเดนนะคะ ถ้าเราจะเขียนถึงหน่วยงานราชการที่เราเอ่ยถึงหน่วยงานทั้งหน่วยงานเนี่ยนะคะ แนะนำให้ใช้ bestämd form นะคะ bestämd form โอเค อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะคะ ต่อไปประเด็นที่สองประเด็นต่อๆไปนะคะ เห็นไหมโอเคไปดูได้ที่เพจของตำรวจนะคะ เดี๋ยว Magrood ขอทำอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอเขียน เขาบอกว่า kör nykter kör nykter แปลว่าอะไรคะ ใครตอบได้ช่วยตอบทีค่ะ kör nykter นะคะ kör แปลว่าขับ ขับเป็นคำอันอันนี้นะคะ kör nykter จริงๆแล้วเนี่ยบางคนที่เรียนเรื่องคำวิเศษคำอะไรเงี้ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมอันนี้ใช้คุณศัพท์ nykter เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ถ้ามันเป็นหัวข้อ ถ้ามันเป็นหัวข้อ rubrik เนี่ยนะคะ เหมือนหัวข้อข่าว พาดหัวข่าวอะไรเงี้ย เขาจะย่อ เขาจะย่อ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 เอาเฉพาะคำสำคัญนะคะ จริง ๆ อันนี้เต็ม ๆ แล้วมันน่าจะเป็น kör när du är nykter นะคะ ด้วยเหตุนี้ก็เลยต้องใช้ nykter ที่เป็นคุณศัพท์ เพราะ nykter ไม่ได้ขยายคำว่า kör นะคะ ถ้ามันขยายคำว่า kör เนี่ยมันจะต้องเป็น adverb แต่อันนี้มันขยายคำว่า när du är nykter ขับเมื่อคุณไม่เมานะคะ nykter โอเคนะ เดี๋ยวจะแถมคำศัพท์ให้ nykter คำที่เป็นคำมีความหมายคล้ายกันคือ อืม opåverkad ก็ได้นะคะ opåverkad โอเคนะ อืมเขาบอกว่าให้ขับขี่ขณะที่คุณไม่เมานะคะ แล้วอันนี้เขาประกาศมาเมื่อประมาณ แปด ชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่า Polisen genomför en nationell trafikvecka ตัวหนังสือเขาเล็ก เดี๋ยว Magrood จะเขียนให้เป็นตัวใหญ่นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวย่อลงนิดนึง จะได้มีพื้นที่เยอะๆ ไลฟ์นี้ ไลฟ์นี้จะเน้น จะเน้นเรื่องภาษานะคะ คนที่ไม่สนใจภาษาก็ข้ามได้ค่ะ ข้ามได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับ Magrood นะคะ โอเคนะ ส่วนใครที่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์เรื่องภาษาก็ยินดีค่ะ ยินดี โอเคนะ อ่า ดีมากค่ะ ดีมากนะคะ อ่า Med fo med fo fokus nykterhet mellan den nionde och femtonde mars เอาแค่นี้ก่อน อ่ะ เอาต่อก็ได้ Vilket bland annat innebär innebär ett ökat antal nykterhetskontroller โอเคนะคะ เขาบอกว่าทางตำรวจเนี่ยนะ genomför แปลว่าปฏิบัติการนะคะ หรือทำการก็ได้เป็นภาษาที่เป็นทางการนะคะอ่า En nationell trafikvecka ทางตำรวจเนี่ยเขาอ่ามีสัปดาห์การจราจรแห่งชาติ nationell แปลว่าแห่งชาตินะคะ เป็นคำคุณศัพท์ขยาย vecka vecka มันเป็นคำในกลุ่ม N ก็เลยใช้ nationell เฉยๆ Med fokus จริงๆ อันนี้เขาน่าจะตกคำว่า på นะคะ Med fokus på nykterhet โดยโฟกัสไปที่เรื่องการไม่เมานะคะ เมาไม่ขับ โอเคนะ เมาไม่ขับนะคะอ่า mellan den nionde och femtonde mars นะคะอ่าอยากจะบอกว่าวันที่นะคะ วันที่นี่เขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดว่านี่ nio och femton เขาต้องเป็น nionde นะคะ och femtonde เวลาบอกลำดับเรียงลำดับเนี่ย จะต้องเปลี่ยนตัวเลขให้มันออกเสียงเป็น onde ende อะไรพวกนี้นะคะ nionde femtonde นะคะโอเคนะอ่า ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ ห้า คือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เขารณรงค์ให้มีการเมาไม่ขับนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า vilket bland annat innebär ett ökat antal nykterhetskontroll ซึ่งหนึ่งในหนึ่งในมาตรการที่เขาใช้ในการรณรงค์ให้เมาไม่ขับสัปดาห์เมาไม่ขับเนี่ยนะคะเนี่ยเขาก็จะมี ökat antal nykterhetskontroller ก็หมายความว่าเขาจะมีการตรวจตรวจแอลกอฮอล์นั่นเอง ตรวจตรวจแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดนะคะ เพิ่มมากขึ้นโอเคนะ ökat antal ökat อันนี้เป็น perfekt particip นะคะ คือการเอาคำกริยามาผันให้มันเป็นคำคุณศัพท์ เพื่อขยายคำนามว่า antal antal แปลว่าจำนวน ökat แปลว่าจำนวนเพิ่มมากขึ้น โอเคนะ Godnatt ค่ะ Godnatt ค่ะ แชร์ไปดูได้นะคะ โอเค ก็สรุปง่ายๆว่า อาทิตย์นี้ตำรวจเขาจะตรวจตรวจเข้มเป็นพิเศษนะคะ เพราะเขารณรงค์สัปดาห์เมาไม่ขับนะคะ ต่อไปมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยว Magrood เขียนให้ De senaste åren har i snitt omkring tvåhundrafemtio människor omkommit i trafiken varje år och återkommande olycksorsak är al alkohol eller droger โอเคนะ อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนที่เรียนห้องต่างๆกับ Magrood ด้วยนะคะ จะได้เห็นตัวอย่างการใช้งานภาษาจริงๆ ซึ่งแชร์ให้ให้คนที่ไม่ได้เรียนฟังดูด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากใช้เองเป็นน่ะ อันนี้คือเราเรียนแบบ passive นะคะ คืออ่านเข้าใจ แต่ถ้าเราอยากเขียนเองเป็นเนี่ยแนะนำให้ให้ไปเรียนในห้องเรียนนะคะ โอเคนะ De senaste åren ช่วงปีหลังๆที่ผ่านมานะคะ De senaste åren ช่วงปีหลังๆที่ผ่านมาเนี่ย มีคนเสียชีวิตโดยเฉลี่ย i snitt แปลว่าโดยเฉลี่ยนะคะ มีคนเสียชีวิตในการจราจรเนี่ยโดยเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ คนทุกๆ ปี ก็คือปีละประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ Och återkommande olycksorsak är alkohol eller droger และสาเหตุของอุบัติเหตุที่ซ้ำๆซ้ำๆครั้งแล้วครั้งครั้งแล้วครั้งครั้งแล้วครั้งเล่า återkommande แปลว่าซ้ำๆนะคะ สาเหตุซ้ำๆกันเนี่ยก็คือแอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดนะคะ droger นะคะ droger อ่าอันนี้ออกเสียงตัว u ตัว u สามารถออกเสียงเป็นอัวได้ในบางกรณีนะคะ droger โอเคนะคะ แปลว่ายาเสพติดนะคะ โอเค อันให้ดูคำว่า återkommande återkommande อันนี้เนี่ยนะคะเป็น återkommande เป็น Presens particip นะคะ presens particip ซึ่งเรื่องนี้สอนแล้วนะคะ สอนแล้วในห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์ ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ใช้หนังสือเล่มนี้สนุกมาก Återkommande เป็น presens particip นะคะ คือตัวมันเนี่ย มันมาจากคำว่า åt มันมาจากคำว่า återkommande โอเคนะ มัน komma åter มาจากคำว่า komma åter komma แปลว่ามา åter กลับมา กลับมาอีก กลับมาซ้ำๆนะคะ återkommande ก็คือเป็นอะไรที่ซ้ำๆ återkommande โอเคนะ ตรงนี้ชี้ให้เราเห็นว่ามันเป็น presens particip คือการผันคำกริยาให้เป็นคำคุณศัพท์ โอเคนะ มาขยายคำว่า olycksorsak นะคะ ขยายคำว่า สาเหตุ สาเหตุ ภาษาสวีเดนนะคะ ถ้าเป็นคำนามเขาจะแปลจากข้างหลังไปข้างหน้า สาเหตุของอุบัติเหตุที่ซ้ำๆ เกิดแล้วเกิดอีกนะคะ คือถ้าเรียงเป็นประโยคก็อันนี้ประธาน ประธาน กริยา ส่วนเติมเต็ม โอเคนะคะ ลองสังเกตการแปลของคนอื่น แล้วเราจะแปลเก่งขึ้นนะคะ โอเค เสร็จแล้วตรงส่วนนี้ ต่อไป Därför är huvudsyftet med trafikveckan att uppmärksamma vikten av att alltid köra nykter ใครอยากเขียนเก่งๆแบบนี้บ้าง ใครอยากเขียนเก่งๆแบบนี้บ้าง ลอง ลองดูนะคะ ลองดู ลองเข้าไปเรียน เข้าไปเรียนแล้วก็ดูตัวอย่างการใช้งาน เนาะ โอเค Därför แปลว่า ดังนั้น ดังนั้น วัตถุประสงค์หลักของสัปดาห์การจราจรนี้เนี่ย จึง วัตถุประสงค์หลักของเขาเนี่ยนะคะก็คือการให้ผู้คนเนี่ยตระหนักถึง att uppmärksamma คือทำให้คนอื่นสังเกตเห็นทำให้คนอื่นตระหนักถึงนะคะ ความสำคัญ vikten แปลว่าความสำคัญของการขับขี่โดยไม่เมาตลอดนะคะ เมาไม่ขับ โอเคนะ อันนี้เป็นเรื่องอ่าอันนี้เป็นเรื่อง bisats เยอะนะคะ ต่อไปเขาก็บอกอีกว่า läs mer på polisens webbplats นะคะ läs mer อันนี้เป็นคำสั่งใช้คำว่า läs นะคะ มาจากคำว่า läser läser นะคะ läser läs mer på polisens webbplats จริงๆแล้ว ถ้าเป็นหลัก grammar มันจะเป็นเครื่องหมายคำสั่ง แต่ประกาศอะไรอย่างนี้เขาจะเป็นแค่นี้ไม่ต้องใส่เครื่องหมายคำสั่งก็ได้ แต่เรารู้ว่ามันเป็นคำคำสั่งคำบอกนะคะ บอกว่าอ่ะไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของตำรวจนะคะ läs mer på polisens webbplats นะคะ อ่านเพิ่มเติมได้ ที่เว็บไซต์ของสถานีตำรวจ เอ้ย ที่เว็บไซต์ของตำรวจนะคะ หน่วยงานกรมตำรวจ โอเคเนาะ จบแล้วค่ะ ประเด็นภาษา ต่อไปมาดูประเด็นเรื่องใบขับขี่ คนที่จะไปทำใบขับขี่นะคะ ให้ทดสอบตัวเองว่าเห็นรูปนี้แล้วเนี่ย เราเข้าใจทุกอย่างหรือเปล่าบนรูปนี้นะคะ อันแรกให้ถามตัวเองว่า สัญลักษณ์จากตำรวจแบบนี้เนี่ย เราเข้าใจไหมว่าแปลว่าอะไรนะคะ เวลาขับรถแล้วตำตำรวจโบก ถ้าโบกแบบไหนไม่ใช่โบกโบกโบกเหมือนเพลงไทยที่เขาฮิตไประยะหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าตำรวจทำไม้ถึงมือแบบไหนหมายความว่าอย่างไง อันนี้ถ้าจะไปทำใบขับขี่ควรจะรู้นะคะ หรือมีใบขับขี่แล้วก็ยิ่งควรต้องรู้นะคะโอเคนะ ต่อไป ป้ายนี้หมายความว่าอย่างไร ป้ายนี้บวกกับป้ายนี้หมายความว่าอย่างไร ควรจะรู้นะคะ คนที่ทำใบขับขี่แนะนำเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยดูป้ายแล้วอ่านป้ายนะคะ ฝึกฝึกฝึกใช้สมองนะคะ ถ้าเราอ่านไม่ได้ไม่เข้าใจก็มาทบทวนความรู้ในหนังสือตำราเล่มไหนก็ได้ที่เราถนัดที่จะอ่านนะคะ แล้วก็มันจะได้ได้เรียนรู้แบบธรรมชาติ เรื่องภาษาก็เหมือนกันค่ะ คนที่เรียนภาษานะคะ เห็นป้ายแบบนี้ โอ้ อ่านว่า call อะไรเนาะ Karlsborg โอเคนะ ฝึกอ่านเราเรียนรู้ตลอดเวลา อันนี้ป้ายแบบนี้มีความหมายว่าอย่างไร และที่สำคัญอยากจะให้เห็นเสาอันนี้ เสานี้มีความหมายนะคะ เสานี้มีความหมายดูนะหน้าตา ใครที่ออกไปข้างนอกนะคะ เห็นป้ายแบบนี้เนี่ยนะคะ เห็นเสาแบบนี้ ลองดูซิว่ามันมีหน้าตาที่แตกต่างกันนะ มีหน้าตาแตกต่างแตกต่างกัน เดี๋ยว Magrood จะพาไปดู เช่น บางครั้งเราจะเห็นเสาลักษณะแบบอึ๊บ อันนี้ไม่เอา โอเค เดี๋ยวดูว่ามันมีเสาว่าหมดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ โอเค มันจะมีเสานะคะ อยากจะบอกว่าเสาเนี่ย มันจะมีทั้งแบบที่เป็นกลมๆ แล้วก็เป็นแบบแท่งๆ อย่างนี้ แล้วมันจะมีเสาที่ตัวสะท้อนแสงเป็นสีขาว กับตัวสะท้อนแสงสีเหลือง สีส้ม มันต่างกันอย่างไร ควรจะรู้นะคะ ถ้าไม่รู้ไปดูได้ในคลิปห้อง วี ไอ พี ตีใบขับขี่กับ Magrood นะคะ บทที่ สี่ ตอนที่ สาม เรื่องตำแหน่งและระยะห่างนะคะ เพราะเราสามารถใช้เสาพวกนี้เนี่ยในการเช็คระยะห่างของเรากับรถคันข้างหน้าด้วย ตามกฎหมายเนี่ยเขาให้ห่างกันกี่วินาทีไปทบทวนความรู้นะคะ ต่อไป เสร็จแล้ว ป้ายเมื่อกี้นะคะ ป้ายเรื่องป้ายต่างๆ พวกนี้เนี่ย ป้ายต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็มีอธิบายในห้อง วี ไอ พี ตีใบขับขี่นะคะ อย่างละเอียด ป้ายเมื่อกี้ใช่ไหมที่ Magrood บอกว่าถ้าเห็นป้ายเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วก็ป้ายแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร แล้วป้ายหน้าตาแบบนี้หมายความว่าอย่างไร แล้วป้ายความเร็วนะคะ แนะนำเวลาที่เรียนอะไรเรียนให้มันเป็นชุดให้ครบชุดนะคะ สมมุติว่าดูเรื่องป้ายความเร็วใช่ไหม ป้ายความเร็วมันมีป้ายความเร็วหน้าตาแบบนี้ แล้วมีป้ายความเร็วหน้าตาแบบนี้ กับหน้าตาแบบนี้ มันเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ควรจะรู้นะคะ ควรจะรู้ โอเคนะ ต่อไป อ่า ลืมบอกว่าเครื่องหมายนี้ก็สำคัญนะคะ นี่ นี่นี่ไอ้ขีดขีดปะปะเนี่ยละไม่ได้เลย ทุกอย่างสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ ขับขี่อย่างปลอดภัย ขับขี่อย่างปลอดภัยเนี่ย สอบผ่านโอกาสสอบผ่านผ่านเยอะ หรือถ้าพูดกลับกันถ้าสอบผ่านนี่คือโอกาสที่จะขับขี่อย่างปลอดภัยเยอะนะคะ ดูว่าความหมายของเส้น เครื่องหมายจราจรบนพื้นถนนประเภทต่างๆเนี่ย มันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ไปดูได้ในบทที่สองตอนที่สามในห้อง วี ไอ พี เนาะ แล้วก็สัญญาณจากตำรวจ ตำรวจโบกมือแบบไหนมีความหมายว่าอย่างไรไปดูได้นะคะ ในคลิปก็มีเท่านี้ค่ะ สำหรับคนที่สนใจที่จะเรียนรู้ก็ จัดสรรเวลาเนาะ วันนี้พอเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในประเทศสวีเดนนะคะ นะคะ แนะนำแหล่งที่จะใครที่บอกสนใจเรื่องการแปลนะคะ Magrood แนะนำ เพจของน้องแอม Swedish for Thai นะคะ โอเคนะ แล้วก็ของพี่ติ๊ก ของพี่ติ๊กชื่อ ภาษาสวีเดนวันละคำ พี่ติ๊กเขาจะขยันแปลเป็นตัวหนังสือ ส่วนน้องแอมจะแปลเป็นเป็นไลฟ์ ส่วน Magrood นะคะ เพจของตัวเองชื่ออะไรล่ะ เพจนะคะ ชื่อ น่าจะชื่อไทยบุ๊กเนาะ ค้นหาไทยบุ๊กหรือค้นหา Magrood ก็ได้นะคะ โอเค Magrood จะมาแบบกระปิดกระปอยนะคะ ไม่มีวินัยเหมือนคนอื่น เพราะว่า Magrood ต้องเข้าห้องสอนเยอะ ถ้าอยู่ในห้องสอนเนี่ย Magrood จะเข้าบ่อยนะคะ ถ้าห้องพรีเมียมที่ทำแบบฝึกหัดใบขับขี่กับ Magrood เนี่ย เข้าทุกวันนะคะ เข้าทุกวันยกเว้นเสาร์อาทิตย์ เพราะเสาร์อาทิตย์ต้องพักเนาะ ไม่งั้นไม่มีแรงทำงาน นะคะ ห้องภาษาห้องไวยากรณ์ก็เข้าเกือบทุกวัน ห้องอื่นที่เสร็จแล้วก็นานๆเข้าที โอเคเนาะ ขอให้โชคดีกันค่ะ ไปละ ไปจริงๆละ สวัสดีค่ะ